สวัสดีครับ ผมนายศรีศักดิ์สุวรรณครับ
สวัสดีครับผมนายพีรณัฐ เก๋งมอญครับ
วันนี้ก็จะมาตรวจเช็คสภาพหัวเทียนครับ ของรุ่นเวฟร้อยตัวเก่าครับ หัวเทียนจะอยู่ ฝั่งด้านขวาของรถนะครับ ถอดน็อตทั้งหมด สี่ตัวนะครับ นี่นะครับคือหัวนกกระจอกนะครับ
นี่นะครับ จากที่เราถอดหัวเทียนออกจากรถแล้วนะครับ หัวเทียนใช้ในการระเบิดครับ จุดไฟเพื่อเลี้ยงน้ำมันครับ สภาพหัวเทียนออกจะดำค่อนข้างมากนะครับ สภาพหัวเทียนที่ดีต้องมีระยะห่าง ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด อันนี้อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับ เราถอดหัวเทียนออกมาแล้วเราควรชุบน้ำมันเพื่อให้หัวเทียนสะอาดหน่อยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีเขม่าดำติดอยู่นะครับ ผลข้างเคียงมาจากน้ำมันหนาเกินไปนะครับหัวเทียนมีเขม่าขาวนะครับ มันน้ำมันมันจะบางครับ ครับ ต่อไปเราจะมาดูกรองกันนะครับครับนี่นะครับกรองจะอยู่ตรงนี้ของของรถนะครับ นี่ครับ พอเราถอดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับกรอง กรองนะครับ สภาพไม่ดีเราก็ควรเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันจะได้กรองอากาศได้ดีขึ้นครับกรองฝุ่นละอองได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ต้องควรเปลี่ยนแล้วนะครับกรองมีฝุ่นละอองมากแล้วครับ เกิดเป็นชั้นแล้วครับ รอชม อี พี สองนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ